เคี่ยอีหยังนี่เคี่ยแตงไทย เออ ได้กินอีกแล้ว เด็กๆจารุณี เฮ้ยคือสกปรกแถวมังนนไหม นะ
ใหญ่ไม่น่า
ก็เขียนสกปรกแท้
โอ้โหเดี๋ยวลงรถลงบงนั่นกับอีนั่นนั่นรถอันไหน อีนี่ขี่ใหญ่แล้ว มันยี่นี่แข็งอยู่ด้วยไม่ไป
แต่ว่าสิได้เอาขาดมานี่บ่ มันนะว่าอีนั่นขี่ขี่อันแต่นั่น ขี่ก่อนออกออก
เดี๋ยว
ไปอีหล่าไป
ไว้เกี่ยว
อันนี้มันขี่กัน เฮ้ยขี่ก็ขี่วงนอนเขาเลยยังออกเขาก็ขี่อยู่ทางนอก ไป เฮ้ย ไป ไปแม่ <coughs> เสียงของอีดำ แมวงัวต่างประเทศ
ไปไล่มันไปที่ไหน
ไป ไปอีหลับไป อืม อยู่นี่ละจ้า โอ้
รู้ ไทยไทยไทยผัวเจ้าฮักเด้อเนี่ยผัวเจ้าฮักตึงแค่ของมันเป็นมาเลย
เหนื่อย
ถอนวะ
เอามาดู คุณน่ะ
โอ้ย เนี่ย บ่แม่นบักต้อมันบ่เอาอะไรดอกเขา มันสิว่าเอาย่าหมูเอาผู้เดียว
เขาสิว่าบ่ทันได้ขึ้นหนองอย่าเบิ่งของกันเขาสิว่าติเนาะ
พุ่นน่ะ อืมเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นก็ฮ้องอยู่นั่นเดะ
เอาไม่ใช่ตัวที่แดงดิสีขาว
เพราะท่านขาวตัวนี้ครับว่าที่ถามหาผมว่ายังอีบ่ไว้
ไปอีหล่ะไป บ่ได้นั่น อีหล่ายับเข้า เอามันก็เที่ยแรกเนาะ งัวต่างชาติก็ฮ้อง อีหล่าเข้าเข้า
รู้เดี๋ยวแต่ละ
ถามมึงก่อน ที่แรกนางว่าสิเอาอันเดียวกันกับอีพ่อแต่ว่ามึงก่อน
มาแม่มามามา
ต่อ มาแม่
มาตัวไหนมามา
มึง
เดี๋ยวกูมากันตัวให้ลูก
มาเด้อ
เอาที่นี่รถแล้วเนี่ย
นี่ตัวตัวมันฟ้ามัน
ตัวละพันกับเบิดพ่อ
โอ้มันเป็นลูก
เหลือตัวยังเด้อ
มันก็เก่าเดี๋ยวฟ้ามันใช่ไม่ได้ปีเตอร์ปีเตอร์ใช่ปีเตอร์
ตัวละพัน
ปีเตอร์นี่บ่
ก็ได้
ปีเตอร์มา
น้องลูกฟ้ามันไม่ได้นั่นรอแล้ว
สองตัว
นี่เจ็ดร้อยตัวนี้ตัวนี้ตัวมันขาวตัวนี้
ใช่ไหมมีบ่ซุปเปอร์มีเดี๋ยว
นี่พี่แจ้นอันนั้นก็เป็น
มากันนั่นเดี๋ยวที่ไปกับเบิด
ที่ไป
มากันนั่นเลย
อันเพิ่นว่าอันนี้นะมันเป็นขาวใหญ่
เออ
เก็บบอลเก็บบอลเก็บ
เก็บบอลกับผมมี
นี่ที่ไป
แต่ทีนี้เอาพวกนี้แล้วนั่นแล้วโอ้มากับซุปเปอร์เอกคนเดียว
มันมามันนี่แหละเสียมันเดือด
โอ้ยก็สิหมดยามผสม
ตัวน้ำก็มาอยาก
เอาสีไว้
นี่
ซุปเปอร์แห้ง
ก็ไม่เห็นจะเกี่ยว
ผมไม่ได้
เขา
ขาวแต่ว่างามอยู่
นี่มันคักเลยตัวนี้
ว่าที่มันมีแต่ขาวใช่ไหมมันสีขาว
มันดีออกอย่างไงบ้าง
แล้วกันกันกันเอาสีแดงใส่มีโอกาสแต่สีขาวนี่มันก็
ตัวออกอย่างไง
มันมีโอกาสเพราะว่าเพราะมันแดงอยู่แล้ว
ลูกมันก็แดงไอ้ตัวเดียว
ก็คือแม่เขาแล้วก็แดงที่เดียว
แต่ว่าไปยุ่งน้ำมันจันดีมันออกแดงเด้
ตุ้มกันเนาะ
เออที่ที่โม่นั่นเด้อันไปยุ่งน้ำมันจันดีตัวลูกกบมันไปยุ่งน้ำมันออกแดงเนี่ย
ถ้าไปได้ก็ได้สีชมพู
เอาสีไว้แม่นบ่
ตัวนี้นะตัวนี้มันงามอยู่คนเขาตัวนี้อะไร
ทั้งแต่ละทั้ง
นี่นี่นี่มันมีมันก็กินได้หรอปล่อยไปเรื่อยมันก็กินได้หรอ เลี้ยงคักหลายมันก็บ่ดีเฮ็ดคักหลายมันเฮ็ดบ่ได้ตลอดบัดนี้ อันเฮาเฮ็ดได้ตลอดมันดี มันต้องเป็นมีหญ้าหลายอีหลีนี่ ได้สองปีพอดีกับกายมาจากมือนี่มันออกมีหน้ามีหน้ามันครบสองปี มีหน้า มาในไกล ไกลมีหน้ามามือนี้วันที่สิบสอง มันติด
ปีเดือนหนึ่งโอ้สองปีเดือนหนึ่ง
เออ ออกมีหน้า วันสิบ่ขึ้นง่ายบันไดวันสิ บาง
วันที่ขึ้นพร้อมแม่อืม
เรื่องระยะอีกจักหน่อยพุ่นเด้อว่าซั่น
ที่แรกก็ติดตับรถได้หลาย
ห่วยเอี้ยนนั่นก็ติดเที่ยเดียวเด้อละเอี้ยขายแต่หน่อย
กินนมตัวตัว เอาแล้วแล้วแล้วกินนมเตย
แปดเดือนเนาะตัวนั้น <laughs> ขึ้น เซิงเลยเนาะ
แล้วไปหากินนมเต
เออเซิงเลยยังกินนมอยู่ เอี้ยแปดเดือน จนว่าเงินเนาะแปดเดือนขึ้นว่าวันนี้
อันนี้จะลอยแม่นบ่
อ่ะได้ลูกก็ได้บัดนี้ไปหาเซิงหมูเด้อมึง
แดงอื้อคือ